สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DarkkaroT TV ช่องที่ไม่ดูไม่ว่าแวะมาด่าก็ยังดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ หลังจากหมดเขตการรับสมัครสอบนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับ หมดเขตการจ่ายเงิน หมดเขตการยื่นหนังสือขอคะแนนเพิ่มต่างๆ ความสามารถต่างๆนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบ วันก่อนถึงวันสอบก็คือวันที่ แปด มีนาคมนี้นะครับ ที่ธรรมศาสตร์ ก็ ก็จะมาบอกน้องๆว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว ทีนี้น้องๆบางคนยัง ยังไม่ ยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ เข้าใจในข้อสอบ ให้ ให้ตรงประเด็นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ วันนี้พี่มีเทคนิคที่ตัวพี่เองเนี่ยใช้ก่อนจะสอบประมาณ สองวัน สองสาม วันประมาณนี้ ก่อนอื่นเนี่ยขอให้น้องๆที่ยังไม่ได้กดสมัครรับข้อมูลหรือว่ากด Subscribe นะครับ กด Subscribe ช่อง DarkkaroT TV นะครับ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่มา มีการข่าวการรับสมัครสอบต่างๆที่เกี่ยวกับข้าราชการนะครับ ก็จะมาแจ้งให้น้องๆทราบก่อนคนอื่นนะครับ สำหรับพูดถึงเทคนิคที่พี่ใช้นะครับ พี่จะใช้เทคนิคในการสรุปทุกอย่างที่อ่านมาที่รู้มาลงในกระดาษ เอ สี่ พี่จะแบ่งเป็นวิชาละหนึ่งแผ่น เอา เอาทุกอย่างลงไป พี่ก็จะมีตัวอย่างช็อตโน้ตที่อยู่ในเน็ตนะนะที่เขาเอามาที่มันสวยๆ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ได้ต้องทำสวยขนาดนั้น แล้วก็จดความรู้แต่ละอย่างแต่ละหัวข้อเนี่ยลงไปใน เอ สี่ ให้มันเป็นสัดส่วน แล้วพอถึงใกล้วันสอบเนี่ยเราก็อ่านเฉพาะใน เอ สี่ แผ่นนี้ช่วงเวลาที่เรารอเข้าห้องสอบเราก็ทบทวนตาม เอ สี่ สองสาม แผ่นนี้ที่เราสรุปมามันก็คือหัวใจสำคัญทั้งหมดแล้ว เราก็อ่านแค่ตรงนี้พอ ขอบเขตในการอ่านมันก็จะน้อยลง เราก็จะจำข้อมูลเนื้อหาหรือว่าสูตรต่างๆได้มาก ได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็เรามาพูดถึง เอ่อ การไปสอบที่ธรรมศาสตร์กันดีกว่า ในวันที่ แปด มีนาคม เอ่อ การเตรียมตัวไปสอบนะครับน้องๆ เอ่อ น้องๆต้องไปถึงก่อน หกโมงเช้า หกโมงเช้านี่คือหกโมงเช้าจริงๆนะครับ น้องไปแปดโมงนี่ก็คือ ก็คือมันก็ทันแหละ แต่ว่า คนมันเยอะนะ หกโมงเช้าไปถึงเนี่ย เราก็ต้องไปสแกน คิว อาร์ Code ก่อนเพื่อ เป็นเหมือนการยืนยันตัวตน ระบุตัวตน สแกน คิว อาร์ Code เนี่ย น้อง เขาเปิด หกโมงครึ่ง คนหมื่นกว่าคนเนี่ย เอาคนละนาทีก็ได้ ก็หมื่นนาทีก็หลายชั่วโมงใช่ไหม ถ้าน้องๆไปช้า น้องก็ต้องไปต่อคิวนาน เสียเวลาทำอย่างอื่นเยอะ ฉะนั้นไปแต่เช้าๆ ไปสแกน ไปสแกน คิว อาร์ Code คนแรกๆ เราจะได้มีเวลา เหลือในการอ่านหนังสือรอ ทำอย่างอื่นรอ ดีกว่าที่จะไปยืนเข้าแถวอะไรก็ไม่รู้เสียเวลาแล้วนะ แล้วก็เข้าห้องสอบก่อนเวลาเที่ยง สิบสอง ศูนย์ ถ้าเกิดเข้าห้องสอบช้าเกินกว่า สามสิบ นาที เขาก็จะไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบละ ฉะนั้นวางแผนการเดินทางให้ดีๆนะครับ สำหรับ เอ่อ สำหรับสิ่งที่ต้อง นำติดตัวไปเพื่อเป็นหลักฐาน ในการเข้าห้องสอบก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนต้องเป็นตัวจริงด้วยนะครับ บัตรประชาชนเท่านั้น สอง บัตร ประจำตัวสอบ ก็คือน้องๆก็เข้าไปใน เอ่อ อินเทอร์เน็ตที่น้องสมัครไว้แล้วก็พิมพ์บัตรประจำตัวสอบออกมา ไม่จำเป็นต้องนำไปเคลือบอย่างใดนะครับ ไม่จำเป็น เพียงแต่ว่ามีอยู่สองอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า น้องทำบัตรประชาชนหาย ก็ ให้ควรควรรีบไปทำ บัตรประชาชน นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่อนุญาตให้ใช้บัตรอื่นๆแทนบัตรประชาชนนะครับ ถ้าไม่มีบัตรประชาชนก็คือ น้องก็ ไม่ได้สอบนะครับ โอเค เรามาพูดถึงชุด ชุดในการ ไปสอบ ของน้องๆ ก็ถ้าน้องเป็นนักเรียนเนี่ย หรือว่า นักศึกษาเนี่ย พี่แนะนำเลยใส่ชุดนักเรียน ไปเลยจะสะดวกที่สุด หรือว่าใส่ชุด นักศึกษาไป จะ มันจะดีที่สุดกับตัวน้องๆเองอะนะ ทหารกองประจำการ น้องๆพลทหารก็ใส่เครื่องแบบทรเรานี่แหละไปสอบ หรือไม่ก็ใส่ชุด เสื้อยืด คอกลมสีขาว กางเกงวอร์มรองเท้าผ้าใบธรรมดานี่แหละ แต่ไม่แนะนำให้น้องใส่กางเกงยีนไปนะครับ สำหรับสามเณรที่สมัครสอบก็ ใส่ห่มจีวร ชุดที่มันเขาเรียกว่าอะไรชุดของผ้าครับ ของจีวร เต็มรูปแบบ ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเหมือนกัน แล้วก็ สำหรับดินสอ กับยางลบทางเจ้าหน้าที่เขาจะ เตรียม ไว้ให้ในห้องสอบประจำโต๊ะแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อ เข้าไปแต่อย่างใด ตามหน้างานมันก็จะมีขายเนาะแพงๆแท่งละสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ย ซื้อได้น้องอุดหนุนแม่ค้าแต่ว่า เขาก็ไม่ให้เอาเข้าไปอยู่ดีเพราะว่าเขาจะมีดินสอกับยางลบที่เตรียมไว้ให้ นะครับ อ่าน้องๆอาจจะสงสัยว่า ทำไมเขาถึงเตรียมดินสอกับ ยางลบไว้ให้เขากันน้องๆทุจริต นั่นเอง เผื่อมีน้องบางคนแอบเขียนอะไรลงไปในดินสอเล็กๆเป็นโค้ดลับอะไรเงี้ยนะ พูดถึงการทุจริตแล้วมีคำแนะนำมาฝาก น้องๆนะครับมันจะมี ผู้ไม่หวังดีหรือว่า ผู้อ้างแอบอ้างตนว่าเนี่ยถ้าน้องๆอยากให้เขาช่วย ให้น้องเข้าเป็นนักเรียนจ่า ได้เนี่ย จะยอมจ่ายให้เขาไหมสัก สองสามแสนอะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะบอกน้องๆว่ามันไม่มีนะครับแล้วถ้าน้องๆเผลอ เผลอเอาเงินไปให้เขาเนี่ยน้องจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะครับมีแต่เสียกับเสียฉะนั้นถ้าเจอคนพวกนี้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่จับได้เลยนะครับถือว่าเป็นบุคคลที่ ทำลายการสอบของน้องๆนะครับ มันไม่มีอยู่จริงๆแล้วครับทุกวันนี้ที่ว่าจะใช้เส้นสายเข้าไป หรือมันอาจจะมีอยู่พี่ก็พูดได้ไม่เต็มปาก ต่อมา ก็ จะเป็นการ แนะนำอีกแล้วนึกอะไรขึ้นมาได้พี่ก็จะพูดไปเรื่อยๆนะไม่ได้เตรียมสคริปต์มา พูดไปเรื่อยๆเพ้อไปเรื่อยๆ เอาประสบการณ์ ที่เคยไปสอบมาแนะนำ น้องๆสิ่งที่ควรจะเตรียมไปด้วย วันที่ไปสอบ หนึ่ง น้ำดื่มสักสักสองขวด ถ้าถามว่าไปซื้อหน้างานได้ไหมมันก็ไปซื้อได้แหละแต่ว่า คนมันเยอะนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำดื่มมันจะสะอาดไหมเผลอขี้แตกระหว่างสอบนี่ งานเข้าเลยครับ สองยาดม ยาอมยาหม่อง ก็เผื่อกันเป็นลมมานะ สามถุงก๊อบแก๊บถุงใส่เศษขยะเราเนี่ยแหละ สี่ขนมปังขนมรองท้อง ห้า เอาเป็นพวกเครื่องดื่มบำรุงสมอง แบรนด์จินยูเว็บทีนอะไรพวกนี้นะ ก็ ให้สมองมันตื่นตัวแล้วกัน สิ่งที่ สิ่งที่ อยากจะให้น้องๆทำก็คือ เข้าใจว่าทุกวันนี้นะผู้ปกครองเขาอยากจะไปส่งไปอะไรเนี่ยแต่ถ้าเราไปได้ด้วยตัวคนเดียวเองเนี่ยมันจะสะดวกกับ น้องๆเองมากกว่า จะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังว่า พ่อแม่จะรอนานไหมอะไรยังไง ถ้าเราไปคนเดียวได้อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะเป็นการ การกระตุ้นตัวเองแล้วว่าต่อจากนี้ไปเราจะต้องสู้ คนเดียวพอ ถ้าเราเข้าไปในโรงเรียนทหารเนี่ย พ่อแม่จะมาโอ๋ไม่ได้แล้วมันจะเป็นอีกอีกโลกหนึ่งไปเลยน้องๆต้องฝึกฝึกไว้พยายามฝึกไว้ แล้วกัน ก็ เดี๋ยวพี่ดูก่อนพี่ลืมพูดอะไรไปหรือเปล่า อืมน่าจะหมดแล้วแหละ เออนั่นแหละ ก็พยายาม อย่า อย่ากิน ของที่อยู่หน้าหน้างานเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าของมันสะอาดไหมถ้าเรา ปวดขี้ตอนสอบ หนึ่งละมันก็เข้าไปมันก็ไปเข้าห้องน้ำได้นะแต่ว่าเวลามันไม่ได้หยุดให้เราที่จะไปขี้นะครับน้องๆเวลามันยังคงเดินอยู่ระหว่างที่เราขี้อยู่ น้องขี้สิบนาทีอาจจะทำข้อสอบได้ประมาณยี่สิบข้อก็ได้ไม่อยากให้เสียโอกาสตรงนั้น แล้วก็ ก็อย่างที่บอกว่าคนคนมันเยอะจริงๆห้องน้ำมันไม่มันไม่เพียงพอต่อที่จะรองรับคนมากมายขนาดนั้น อย่างผู้เข้าสอบหมื่นนึงเนี่ย ถ้าเอาพ่อแม่ไปด้วย พ่อกับแม่กับผู้สอบมันก็จะเป็นประมาณ สามหมื่น คนละห้องน้ำมีน้อยกว่าคน ไปใช้งาน แล้วพี่มีเทคนิคอีกนิดนึงเป็นข้อสังเกตให้น้องๆนะ เวลาน้องๆ ไปสอบเนี่ยแล้วน้องๆเห็นแถวต่อยาวเข้าห้องน้ำอะ ที่เขาต่อแถวเนี่ยเขาเขาต่อแถวขี้นะน้องๆถ้าน้องๆปวดฉี่เนี่ยน้องๆเดินเข้าไปในห้องน้ำไปฉี่ได้เลย ที่เขาต่อแถวยาวนั่นคือเขาแต่ ต่อแถวรอขี้นั่นเองรออึ โหวันนั้นพี่ก็ไปพี่เดินประมาณสิบรอบได้มั้งหาห้องน้ำฉี่ เวรกรรมจริงๆมั่งต่อแถวรอขี้เราก็ปวดฉี่เราก็แถวต่อแถวรอตั้งนานเวรเนี่ย ยังไง สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆที่ มีความตั้งใจที่จะสมัครสอบนักเรียนจ่าทหารเรือปีหกสอง ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จในการสอบทุกคน ข้อไหนไม่ได้ก็ ขอให้กามั่วแล้วมันโดน เนาะอยากให้น้องๆมาเป็น รุ่นน้อง ที่จะทำงานให้กับกองทัพเรือต่อไปขอให้น้องๆทุกคน โชคดีในการสอบ ครั้งนี้ครับ